ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม AutheXD นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับในเกม Bus Simulator Indonesia กันอีกเช่นเคยนะครับผม ไม่ เกมนี้ติดกันนานเหลือเกินนะฮะ <laughs> วันนี้เรามากับ mod รถของรุ่น mitsubishi นะครับผมรุ่นอะไรไม่รู้นะฮะ ผมเอามาขโมยเข้ามา <laughs> ดาวน์โหลดมานะครับผม ซึ่งเดี๋ยวลิงก์ mod ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม เออไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็เออใช้รถดีมาก เดี๋ยวฉันจะให้เดี๋ยวฉันจะเพิ่มเงินเดือนนายให้ให้เอาไปหมดตูดกระเป๋าเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมใช้เส้นทาง ผมจะไม่ใช้เส้นทางปกติที่ผมเคยทำแล้วกันนะ ผมใช้เส้นทางโซโล่กับ อะไรเงี้ยกันนะฮะ ไปเลย นี่ครับผม ภายในรถก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม พวงมาลัยก็จะเป็นประมาณนี้ ภายในรถภายนอกรถนี่โคตรสวย สวยจัด ระบบเปิดประตูก็จะเปิดประตูสามบานนะครับผม ส่วนอีกบานหนึ่งเนี่ยก็จะเปิดตรงนี้นะครับ โอเคปิดไป แล้วก็ไอ ฟังก์ชันสองกับสามเนี่ยก็คือ ไออันนี้เนี่ยไอฟังก์ชันที่สองก็จะคือเปิดกระโปรงรถนะครับผม ส่วนฟังก์ชันที่สามก็เปิดท้าย นะฮะ โอเคเราไปกันเลย ผมจะเล่นมุมมองอย่างนี้นะ สวยดี แต่บางทีอาจจะปรับเป็นแบบภายในรถบ้าง นะฮะ ไปเลย อันนี้ผมก็ใช้เป็น Bus Simulator Indonesia แบบโปรแล้วก็มาภาพสวยเหมือนเดิม อันเดิมเลยนะฮะ อันเดิมเลยแมว มาอยู่แล้ว <laughs> ผมว่าเพลงเมื่อกี้นี่น่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะ แต่ผมว่าติดแน่เลย <laughs> โทษทีครับพี่ โอ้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 โอเค บอกเลย คุณยังไม่ทันขาดคำชนเลยพูดยังไม่พูดเลยเรื่องชน <laughs> อะไรวะ บอกเลยว่าไอ้รถคันนี้คือคือเบรกโคตรดีนะครับผมเบรกโคตรดีเดี๋ยวเบรกให้ดู แต่ว่าเราให้ ชีชีกับรถคันนั้นก่อน เบรกคันนี้โคตรดีอ่ะ เอาบอกตรง คันนี้ดีจัด เบรกโคตรดีดูนะ เงียบโอ้ <laughs> ชนไปนิดนึงแต่คันนี้เบรกดีจริงนะเมื่อกี้ผมมารู้สึกว่าเหมือนจะมาแรงไปแล้วผมขี้โม้กันนี่ ใช่ขี้โม้แน่เลย
นะขี้โม้
<laughs> ตามนั้น คันนี้คันนี้คือเบรกดีดีจริงเนี่ยเดี๋ยว
อากาศอากาศไอโอมันเหม็นมากเลย
โอ้ ไปเลย ไปเลยเดี๋ยวผมขับเป็นร้อยกิโลเมตรแล้วจะลองเบรกดู เบรกดีดีจัด เดี๋ยวนี้ผมมาอันนี้ผมมาผิดทางมันผิดทางกลับทางเดิมก่อน มาทางเดิมก่อนนะฮะ นี่ปีนฟุตบาทไปเลย ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผม ไปเลยครับผม ตอนนี้ร้อยห้าเดี๋ยวพูดถึงกิโลเมตรแล้วพวกนี้ ลองทดสอบ top speed ดีกว่า เฮ้ยเจอ <laughs> ยังไม่ทันทดสอบ top speed เลยแหลกซะละ เดี๋ยวหาทางตรงก่อนหาทางตรงก่อน โทษทีครับพี่ จอดสามแยกตรงนี้แล้วกันนะฮะ โอเค three two one ไป ตอนนี้ ใกล้แต่ร้อยแล้วนะครับผม หนึ่งร้อยแล้วจะสองร้อยไหมเนี่ยผมว่าไม่ถึงนะข้างหน้ามีรถไฟแต่รถไฟผ่านไปแล้วเราซิ่งต่อได้นะฮะ ผ่านทางรถไฟไป ร้อยสามสิบแล้วครับผม ตอนนี้ร้อยร้อยห้าสิบเรียบร้อยฮะ ขับไฟแดงไปไม่สน ร้อยหกสิบจะถึงสองร้อยไหมเอ่ย ร้อยเจ็ดสิบ โอ้ข้างหน้าทางตันแล้วว่ะ ร้อยแปดสิบ อย่าเพิ่งปิดอะไรตอนนี้โอ้โห จะมาปิดอะไรตอนนี้เดี๋ยวเฮ้ย ก็เมื่อกี้นี้ผมวัดได้ประมาณ ร้อยแปดสิบนี่แหละร้อยแปดสิบกว่าโอ้ยโดนรถไฟชน ร้อยแปดสิบกว่าๆนะครับผม ถ้าทางยาวกว่านี้นี่น่าจะถึงสองร้อยอยู่นะ ผมว่า ทางยาวกว่านี้ โทษทีครับพี่ เงี้ยว แจ่มไปเลยคันนี้ว้าว นี่ เออโทษที โทษทีผมไม่ได้ส่งใบขับขี่มาไปละ เดี๋ยวตำรวจมาไปดีกว่า <laughs> ไปดีกว่าหนีแล้วโว้ยมีอยู่แล้วไปแล้วโว้ย โทษทีครับ เลย เดี๋ยวลองให้ดูระบบไฟระบบไฟเลี้ยวก่อนดีกว่า ระบบไฟก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ต่อไประบบระบบไฟเลี้ยวนี่คือ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม มันจะเห็นเป็นแบบ สีอ่อนๆนะครับผม มันจะเห็นเป็นสีอ่อนๆ โอเค เสียงเสียงไฟเลี้ยวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เสียงนี้นี่แหละฮะ <laughs> เสียงบ้าเลยไม่รู้ เหมือนไม่ใช่เสียงไฟเลี้ยวเลยไม่รู้คุณผู้ชมได้ยินหรือเปล่านะ เนี่ย <laughs> เสียงว่าเลยกัน โอเคไปต่อเถอะ อย่ามาเมาส์เรื่องไฟเลี้ยวเลยเสียงเพี้ยเสียงบ้าชิบไปเลย <laughs> เลยเย้ อันนี้เราสมมติมันจะเป็นรถ SUV น่าจะใช่ นะฮะ อันนี้อันนี้ก็จะเป็น ไอ้นี่ ไอ้เกี่ยวกับเรื่อง โปรหมดภาพสวยหมดโปรโปรไม่ใช่หมดภาพสวยเออ ย่อย่อลดลง <laughs> ย่อลดลงเออปั๊บ รถนี่เป็นอย่างนี้เลย นะฮะ ไปไฟโหมด ไอไฟโหมดนี้มันจะไม่สามารถใช้กับรถ mod ได้นะครับผมมันใช้ได้แค่รถของในเกมนะครับผมแต่ว่า ไอ ซี คีเปอร์ mod อะไรนี่แหละนะ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยไอเจ้านี้นะครับผม มันก็ใช้ได้ทั้งสองอันเลยก็คือใช้ได้ทั้ง mod ใช้ได้ทั้งรถตัวเกม นะครับผมนี่โหลดต่ำ ต่ำมากถ้าต่ำสุดนี่คือขับไม่ได้เลยนะรถอะ ครับคือถ้าต่ำสุดคือขับไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นระดับหกนี่คือขับได้อยู่ ขับได้ แต่มันก็จะไม่ขูดนะไม่ขูดแต่ว่าถ้าเป็นระดับเจ็ดนี่คือขูดละขับไม่ได้ นะผมนี่ รถรถ SUV โหลดต่ำ โหลดต่ำ ขับรถต่ำรถเตี้ย เออเออชนทีนึง ให้ปรับโหลดปกติดีกว่า นี่โหลดปกตินะฮะโหลดปกติ ไปเลยครับผม นี่ เออ ทำไมรู้สึกว่าวันนี้อยากจบไม่สวยวะ <laughs> ไม่รู้ จังมัน นี่ฮะ ชนหน่อยครับพี่ เออ เออชนเสาไปจบไม่สวยนี่ไงนี่ไงจบไม่สวย <laughs> นี่ไงจบไม่สวยละเออดี <laughs> นี่เปิดไฟ รถติดเลยนะฮะรถติดเลยรถติดมีการชนซ้อนกันสามคันนะฮะผมคันแรกนี่คือรถบรรทุกที่ผมชนเองส่วนคันอีกสองคันนี่คือมันมาชนรถบรรทุกเองนะครับผมไม่ได้ทำ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอไลค์เป็นกำลังใจให้คนละหนึ่งไลค์นะครับผมก็ กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วแจ้งเตือนจะมาทำเป๊ะอะไรเนี่ยฮะ ก็ ลืม <laughs> ลืมเปิดไฟฉุกเฉินโอ้ติดยาวติดยาวมากเลยดู ก็สวัสดีต้องขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับผม ดีสวัสดี เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปกลับไปท่าเดิมก่อนกลับไปท่าเดิม เออกลับไปท่าเดิม ก็ลงรถมา ลงรถมา ไปดูสิว่าว่าแถวมันยาวแค่ไหนโง่ โคตรยาวเลย ไอ้ mod โปรนี่คือมันจะ เดินคนเนี่ยมันจะเดินได้ไม่จำกัดนะครับมันจะไม่มีอะไรกั้น นะครับผม โคตรยาวอ่ะดูดิ อย่างยาวเลย ดู ยาวจริง ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกนะเพราะผมปรับมันไงให้รถมันเยอะ <laughs> นะฮะ รถโคตรยาวแต่ว่าไอ้แถว แต่ว่าไอ้แถวทางขวานี่คือเยอะกว่านะแถวทางซ้ายจะน้อยกว่าแต่ก็เยอะเหมือนกัน ว้าว การจราจรติดขัด ไอ้พวกนี้มันก็โง่อะเนาะ โง่จริง โง่ โง่หรือเปล่าวะ มันโง่หรือเปล่าวะหรือว่ากูโง่เองขับชน <laughs> อ่า ก็ไปละไปจริงละบ๊ายบาย ไปสิเฮ้ย ไปไปสิ ก็ติดยาวเลย ติด ติด ติดไม่ใช่เพราะอะไรนะติดแค่เรื่องเพราะว่าผมขับรถชนแล้วก็อีกสองคันก็มาชน ก็เลยปิดการจราจรทั้งหมดเลย ว้าวไปละบ๊ายบาย